เนี่ยตรงนี้ไปใส่
จ้า หมักหญ้าเนเปียร์จ้า หญ้าเนเปียร์ให้งัว
ไปแล้ว ต้องโรยเป็นชั้น
ไป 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 หมักก่อนจั่งกิน ไป อันไหนกินบ่กิน
ไปตัดไปอย่างนี้
หญ้าเนเปียร์บดหมักจ้า
เอาอะไรกระแทกเอาก็พอ
หมักใส่ถังนะคะนะ หมักใส่ถัง
ให้มันแน่นๆ แน่นๆ พอกินได้อยู่ กินกันไปเนาะ อะไรแล้ว
ว่าพี่ซื้อถังมา พี่ก็ต้องดาวน์รถคัน
เออ รถอะไรวะ
รถคันพี่
พวกนี้ปะเหรอ
ไม่ใช่ รถไอ้
เออ
มันต้องออกรถยกอีกคันหนึ่งใช่ไหม ยกขึ้นเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ ต้องลงทุนอีกเยอะด้วยเนี่ย <laughs> ต้องลงทุนกับงัวอีกเยอะใช่ไหมเนี่ย
ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
ต้องดาวน์รถอีกคันหนึ่ง
โอ้ ดาวน์รถอีกคันหนึ่งจะต้อง
แหม
แต่ดอม
หาเรื่องหาอะไรแล้ว
แต่ดอมไปเคลียร์งัวแล้ว โอ้ เนี่ย ไป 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 ได้ไง
เฮ้ย
เนี่ย
บ่ย่านเนอะ
เออ
บ่ย่านเนอะ
เออ บ่ย่านบ่ ฮะ เออ อย่าตีแฮง อย่าตีแฮง มันโหดร้าย ตีค่อยๆ ตีค่อยๆ ตีค่อยๆ
เดี๋ยวมันกลัว เดี๋ยวมันกลัว
เออ ตีค่อยๆ ก็ไปแล้ว
หาเรื่องกับเราแต่ละวันเนอะ
เออ ว่าเราเป็นเพื่อนเล่นมัน
เสื้อใครนั่นไม่เก็บขึ้นแล้วก็หา เอาเก็บไว้ให้มันหน่อย เวลาทำงานไม่มีนะทีเนี้ย
ในสอบใหญ่เขาอยู่นี่มันมีสิ
นี่หยัง
สอบยังตั้งอยู่สอบ
นี่หยัง เกลือป่ะ
เออ
น่ะอะไรน่ะ ลุงดมดูดิน่ะ ขี้งัว โอ้ย เอามาทำอะไรวะน่ะ เกลืออันนั้นอยู่ในหั้นหลายอยู่เด้อล่ะ เกลือมาเฮ็ดของไหม ใส่ละครึ่งก่อน ค่อยเอาเกลือใส่
อยากให้ดีไปทำเมื่อวานนี่ โอ้ ขึ้นเฮ็ดไว้เป็นหยัง
ลูกศิษย์บ้านเราไม่มีเลย
เออ ยังไม่ได้ไปดู เนี่ย จังเลยนะ ทำเมื่อวาน
อันนั้นไม่ดีเหรอ อะไรนะ น้ำหมักอะ
น้ำหมักก็ดี
มันมีอยู่ด้วยนี่ เนี่ยถังหนึ่งเนี่ย
เอาทีละใส่
เนี่ย นี่มีกากน้ำตาลอยู่ ลุงดมไปดูได้ ซื้อมาวันนั้นสองถัง ที่ใช้ถัง เออ หด หดพ่อนี่ ซื้อหดพ่อนี่กิน
ผมนะครับ
เออ
ใส่หลายนะ เอาเลย
บอกว่าทำที่เปิดฝานี่นะ
ตับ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  มัดแบบมาตรฐานทำได้หนึ่งคนไม่หัวไม่ซึม
เพราะกูเป็น
นี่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 
กูเป็นน้ำมันเนาะ นี่บอก
เออ
อ๋อ ต้นถังหนึ่งจะได้ประมาณ3-4 โต ต่อมื้อ
เปิดดูดิมันใช่ไหมสีดำหรือเปล่า ดมดู เออของแท้แหละซื้อมาอยู่มันก็ต้องของแท้แหละมันไม่ใช่ของปลอมหรอก ไปเอาไอ้นั่น มันมีบัวรดน้ำไหมนั่น
บัว
บัวรดน้ำ
แบบ
เออไปบัวรดน้ำมา
เอาไหนล่ะ
เออที่บอกเอากองสามแล้วกองสี่มัน
มักไว้นี่ไอ้ งัวขุนนี่กินดีแท้แล้วนี่ ต่อไปสิ ลองทำการขุนงัวลองเมืองเด้อค่ะเด้อ
ฮะ ไม่อยากไปเปลี่ยนหรอ มันก็กองสี่มัน ไงโพด
หรือว่าโทรบอกเขาหั่น
4 คูณ 2อะไรอยู่ เกียร์ไปเกียร์เนี่ยลงไหนวะ
เอาแล้วไอ้นั่นมาแล้วลุงดม หัวมันไปไหน
โอ้ยเรื่องมัน ไงโพดกองสี่กองสาม ไปเปลี่ยนเลย ไปนั่งก็แล้วลงไหนกัน ไป
เอาเลยเดี๋ยวมาก่อนมายำซื้อๆไปกินนี่ไป ออกไปก่อนออกไปก่อน ออกไปก่อนไปเดี๋ยวแม่มาก่อนเด้อเดี๋ยวคอยกินเด้อไป ไปเลย ดื้อแห้งไป ไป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  ไป ไป ไปแมงวันจับเต็มเลยมึงแม่ตีให้ แม่ตีแมงวันให้มามามา หากินดีก้นหมูทองคายอ่องป้องแองแป้ง หมักหญ้าเนเปียร์เด้อจ้าเด้อ หมักหญ้าเนเปียร์